อ้าวน้านุ่นเตรียมรับนะ จะส่งปะวาไปแล้ว
เอ้า ใครอยู่นี่เนี่ยจ้าเอ๋
ปิดไว้
ฮะ
ปิด
เดี๋ยวแม่ส่งไปให้น้านุ่นกับน้าหยกนะ
อ่ะปิดปิดปิด อ่ะให้ไหมป๊าป๊าส่งไปไหม
ปิดเลย
อ่ะ
โอเครูปผมตัวเองเหรอ ฟูหมดแล้ว หล่อ รูปขึ้นไปอีกสิ หล่อหรือยัง
ไปด้วยนะเด้
โอเค
มาไป
โอเค
เหมือนเขามีความสุขนะ
ตัดไปนะเด้
เดี๋ยวปีหน้าพ่อพาไปใหม่
เดี๋ยวมันมาจากไหนน่ะ
เอาเต้นสับเมื่อกี้เต้นสับเมื่อกี้ เอาเร็ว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  พ่อพาไปนะ
เด้
หันมาก่อนโอเคก่อนเย่เย่ก่อน
มันแน่ เด้มันแน่ ตัดไปไหม
อยากไปครับ
นู่นผีเปรตอยู่นู่นเห็นไหม น่ะ
ตังเหรียญบาทมาเนาะ
ตีพ่อตีแม่น่ะเห็นไหมบินอยู่บนกระด้งนู่นน่ะ
อุ้ยมันดิ้งด้วย
ใช่ครับ
เห็นไหมงูใหญ่เท่าใบลานเลย ปากหูด้วยดูปากหูด้วย
ทำไมนะคนตีพ่อตีแม่ใช่ไหม คนตีพ่อตีแม่เห็นเปล่า นี่ นี่เห็นไหม ตีพ่อตีแม่เห็นไหมลงกระทะทองแดงด้วยเห็นไหม มีมือด้วยนะเห็นไหมมือใหญ่ เนี่ย พ่อตีแม่มาเห็นไหม
เรา
เนี่ยเห็นไหมไม่ยอมเดินเองอ่ะ
เฟี้ยงของอะปะวะเห็นหรือเปล่าดูมือเขา
เห็นไหมเนี่ยชอบไม่พ่อให้แม่อุ้มเนี่ยไม่ยอมเดินเองเห็นเปล่า
มือใหญ่ๆเลย
น่ะ
เห็นไหม เห็นไหม
<laughs> ว่าเกี่ยวสายไฟจัง กระทะทองแดงก็มีเห็นไหม
ไม่ได้แลกเหรียญมา เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมผีเปรตน่ะ ปาวาเฟี้ยงของเมื่อไหร่นะมันจะมากินเลยมีนกยักษ์คอยจิกน่ะน่ะว่าเห็นไหมนกยักษ์น่ะ นกยักษ์ข้ามผีเปรตน่ะน้องเคยเห็นใช่ไหมลูก ป๊าป๊าเปิดกระจกค่ะ
หืม
ไปแลกเหรียญได้ตรงไหนวะ
ตัวอื่นบ้างลูก
พอก่อนเอาตัวนี้มั่งแบ่งกัน
แค่นมหมู
ให้ตัวนี้มั่งแบ่งกันแบ่งกัน ตอนนี้ก็หิวว้าวใจเย็นๆนะประมาณบอก มีความสุขไหม
นู่นไปกินกับปาวานู่น นู่นไปกินกับปาวานู่น
ก็กินหมดหรือยังอะลูก
พี่หมูไปกินกับปาวานู่นน้องหมูไปกินกับพี่ปาวานู่น
เออตัวนี้